ทุเรียนหมอนทองพระแพงค่ะ วันนี้นะคะเคจะมาผ่าทุเรียนหมอนทองพระแพงค่ะ นี่นะคะ ลูกสาวสั่งซื้อมาจากออนไลน์ เอ่อของ พระแพง นี่เลยค่ะ เป็นของพระแพงนะคะ ของน้องทุเรียนน้องพระแพงค่ะ นี่ ผ่าออกมาแล้ว เนื้อดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อ เนื้อนะ หวานนุ่ม แล้วสีก็เหลืองสวย เม็ดลีบ เปลือกนี่บางมากเลยพอดี <laughs> ตอนผ่าไม่ได้ถ่ายให้ดู แล้วเปลือกก็ทิ้งไปแล้ว แล้วอันนี้ก็คือแช่ตู้เย็นไว้ไง แช่ตู้เย็นไว้ก็ยังไม่ได้กินเนี่ยผ่าไว้แล้วแช่ตู้เย็นไว้ แล้วเปลือกก็ทิ้งถังขยะไปหมดแล้ว ก็เลยเคียก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าของพระแพงเขาดีจริง นี่ เนื้อ เนื้อ เนื้อเหลือง แล้วก็ อืม นุ่ม <laughs> หวานนะ เนื้อหวาน เม็ดลีบ เปลือกบาง นี่ แพ็กเกจเข้ามาอย่างเงี้ย มาเป็นกล่องอย่างเงี้ย สองลูกกล่องเงี้ย สองลูกก็สามร้อยกว่าบาท สามร้อย สามร้อยเกือบสี่ร้อยอ่ะ เดี๋ยวก็มาถ่ายให้เพื่อนๆชมกัน ทุเรียนพระแพง เนื้อหวาน เม็ดลีบ เปลือกบาง